ขอดูปากคนนั่นไงปากปากปาก
ไหนไหนไหน
ปาก
โอ้ยปากโอ้อ๋อมีตูดด้วย
ใช่
ใยไหมชวนเล่นเย้
เอาล่ะสีส้มมาแล้วพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
โอเค ลูกจะกางเองเหรอ
โอ้โหเต้นเราสีส้มเป๊ะเลยเหรอ
ใช่
ต้องตอบเป็นไหมเนี่ย
เป็นสิอ่ะระหว่างที่พ่อตอบลูกร้องเพลงให้พ่อฟังได้ไหม
มาลีมีแม่เมียหมูเนียมไอ้
ไม่เอาไม่เอา Bad boy bad boy
ขอขอเพลง Bad Boy เวอร์ชันพี่ไปมีคนคอมเมนต์มา
เดี๋ยวเขา ส่งยัง bad sad ยัง boy เธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy bad boy bad boy ไม่รู้แล้วมันร้องยังไงต่อ
ด้วยกัน
เอาวันนี้อะไรอ่ะทำไมถึงเป็นอย่างนี้มันต่อยังไงเนี่ย
เสร็จแล
เสร็จแล้
้
ว
ว พร้อมกับฝนที่กำลังตกนิดๆโอ้ยหิวอ่ะ
เราไปหาอาหารกันไหม
หาอาหารเหรอ
ใช่
ได้ต่างคนต่างไปหาอาหารมาแล้วกัน
โอเค
ไป
หนูไปทางนู้นโมไปทางนั้นโอเค
โอเคค่ะไป เฮ้ย ได้อะไรมา
หิว
เปิดซี่
ดึงเท
โอ้โหมันคือ
ปลาดาว
ปลาดาว
ปลาดาวที่กินไม่ได้ที่กิน
ของปลอมอ่ะ
ปลอม
แต่นุ่มนุ่มมาก
เหมือนจริงมากเลย
ใช่ อืม
ไม่จับมันน่าเกลียดมากกว่า
ไม่น่าเกลียดหรอกของพ่อก็มีระวังให้ดีนะมันดิ้นได้นะสามสองหนึ่ง ไปนู่นแล้ว
อะไรอ่ะไม่มีเลย
เออ
ไปแล้ว
ไม่ใช่ไม่มีเพราะไม่มีจาน
ไปแล้วมันอยู่ข้างบน
ไม่แต่ว่ามันไม่มีจาน
ก็คือปลาดาวอ่ะพ่อจะไปหยิบมาเล่นอะไรเงี้ยมันไม่ได้มันเสียระบบนิเวศเราไม่ได้เอามากิน เข้าใจไหม
ใช่อันนี้เป็นของบอม
Round two
โอเค
Round two
สามสองดูหน่อย ดิ้นเหรอดิ้นเหรอ โอ้ย
ปลากระเบน
ปลากระเบน
ปลากระเบนมันกินได้เหรอพ่อ
กินได้สินี่ไงเนี่ยปลากระเบน
น่าเกลียดน่ากลัว
มองดีๆนึกว่า Predator นะที่แบบเหมือนในหนังไงแบบไปเนี่ย
ของเล่นนี่
ใช่ของเล่นนะสิ
เอออ่ะของพ่อต่อไป
ของพ่อ
ให้ใหม่ช่วยเปิดดีกว่า
เงาเงา
แล้วพ่อ
บอล
ปุ๊บ
ติ้ง อิว
ของจริง
มากระเบน
มันตายยังอ่ะ
มันตายแล้วแต่มันมีกลิ่นคาวมากเลยอ่ะ
เมื่อกี้นะคะตอนปิดกล้องเกิดอุบัติเหตุนะคะ
หางขาดเลย
ปลากระเบนหางขาดค่ะของน้องใยไหม อะไรกันเนี่ยใยไหมคะ คืออะไร อ
ขอดูปากคนนั่นไงปากปากปาก
ี ไหนไหนไหน
ปาก
โอ้ยปากโอ้ อ๋อมีตูดด้วย
ใช่
<laughs> รอบต่อไป
นี่
เอ้ยสวย
ปลาหมึกออคโตปัสเฮ้ยครั้งนี้ได้ดีหน่อย ไม่เหมือนเมื่อกี้เปิดเปิดเปิด
มันเห็นแล้วว่าว่าตัวอะไรอ่ะ
เปิดเลย
เนี่ยมันกลัว
เร็วเปิดเปิดเร็ว ปลาหมึกทาโก้
โอ้
มาจับให้หน่อยได้ไหมอ่ะหนูกลัว
จับจับได้ไม่เป็นไร
ไม่เอาอ่ะ
นี่นี่ยังดีนะดีกว่าปลากระเบนเมื่อกี้อีก นี่ ยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลย มาจากขั้วโลกเหนือ
อันนั้นคือตามันนะคะ
ใช่อันนี้ตูดปลาหมึก
ไม่ใช่นี่คือฟันมัน
เอาฟันนะ
ฟันมันมันกินอาหารทางนั้นไหนขอดูหน่อยมันกินอาหารทางนั้นเออมันกินอาหารทางนี้ค่ะ
ปลาหมึกนี้จะไม่คาวนะครับเพราะว่าต้มมาแล้ว
ใช่ค่ะต้มมาแล้วสุกแล้วสู้ปลากระเบนไม่ได้
เรียบร้อย ดูปลากระเบนเมื่อกี้โอ้โห
<laughs>
สามสอง
สองหนึ่ง
หนึ่ง ไม่ใช่
นี่ ปลาตรงใยไหมปลาอะไรอ่ะ
ปลาทู
ปลาโลมา
ปลาโลมาตูดคด
ไม่ใช่ปลาทู
ของพ่อปลาอะไรอ่ะ
ของพ่อคือปลาหางแข็ง
ติ้ง
ปลาหางแข็ง
ไม่อันนี้ปลาดุก
ปลาหางแข็ง
รู้ไหมทำไมชื่อมันจึงชื่อปลาปลาหางแข็ง
ทำไมคะ
เพราะหางมันแข็ง
จริงอ่ะตรงไหนขอดูตรงไหน
จริง แล้วจับมันสามารถจับตั้งอย่างนี้ได้เลย
โอ้โห
มันเลยชื่อว่าปลาหางแข็ง
โอ้ยนั่นไม่เห็นแข็งเลยนั่นอ่ะ
มันก็แข็งนะถ้าเป็นปลาอื่นหางหักแล้วนะเนี่ย
เอ้ย
มันค่ะ
งั้นเรามาทำอาหารกันเลยดีกว่า
ไปแล้วก็มาก่อไฟกันค่ะน้องๆต้องให้ผู้ใหญ่ดูแลด้วยนะคะ
นี่ครับผู้ใหญ่มาดูแลอยู่
สำหรับการใช้ไฟ พี่โจชูก็แป๊บเดียว ประทานประทาน ซี่โครงของหนูน่ากินกว่าเยอะเลยให้พ่อกินนั้นไปให้พ่อกินปลากับปลากระเบนไป
นอนกินสบายเลยนะไม่ช่วยกันเลย
แน่นอนด้วย
โอเคครับนี่นะครับ
เราก็มาทำการใส่ตะแกรงย่างกันเลยนะคะ อันนี้เราเอาไส้มันออกแล้วเหรอ อืม เค็มปี
แล้วเราก็จะย่างปลาพร้อมกันในทีเดียวเลยนะครับ
เราต้องห่อใบตองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ไม่ทาขมิ้นตะไคร้อะไรเลยเนาะสุดๆ
รสชาติแบบ original ดั้งเดิม นี่นะครับเราก็ย่างกัน
ปลาเฮ้ยทุกคนทำอะไรกันอยู่อ่ะ เฮ้ย
เอาตัวรอดย่างปลา
เฮ้ยมันคืออะไร มันคืออะไรมันคืออะไร
คือ มันคือปลาเผา
มันกินยังไง
มันต้องจุ่มน้ำจิ้ม
แล้วก็จิ้มน้ำจิ้มมันจิ้มน้ำจิ้ม
แล้วก็จุ่มน้ำจิ้ม
จิ้มน้ำจุ่มจุ่มน้ำจิ้มจิ้มจิ้มจุ่มน้ำ
ขยับขยงที่สุด
นี่ปลากระเบนน่าจะสุกแล้วล่ะ โอเค
ถูกแล้ว
เราจะมาลองชิมดู
ไม่
เสร็จแล้วนะ แห้งมาก
เนื้อมันออกอ่ะ
แต่มันอะไรก็ไม่รู้อ่ะ มันหยึกหยุยมากเลยอ่ะ
อิว น่ากลัว
มันเป็นเหงือกมันส่วนนี้ไม่กล้ากินไม่รู้อะไรมันนะ
เออใช่น่าจะเป็นเหงือกเหงือกปลานะคะ
อืมอันนี้ไม่เอากินไม่ได้หรอก
เอ้ยแต่เนื้อก็หอมอยู่นะ
พ่อกินเองนะหนูไม่กิน
โอเคค่ะ เราจะเลือกส่วนที่มันสุกๆอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าอย่าอย่าเดี๋ยวเค็มเกินไปเดี๋ยวค่อยมาโรยนี่นะครับนี่นะครับเป็นเนื้อใส่ขาวๆเออ
ความอร่อยเกลือ เอสมาพ่อหนูไม่
มันไม่มีกลิ่นคาวแล้วอ่ะ
เออหอมใช่ไหม
แบะ แบะ
อืม กินได้ สุก ใช้ได้เลย โอเค
หางคาด้วย
จะใหม่ลองชิมดูไหม
ยังยัง
ผมนิดนึงคุณแม่ลองชิมดูอร่อยนะ
แม่ไดเอทอยู่ค่ะแม่ไดเอทอยู่ค่ะ
ขอบคุณที่ช่วยชีวิต
อันนี้เดี๋ยวพ่อเพชรว่าจะ ย่างส่วนหัวมันสักนิดนึง ให้แห้งแห้งแห้งกว่านี้อีกนิด
ยังแห้งไม่ดีเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
ก็โอเคนะ
โอเคเนาะ
นี่ก็ปลาแข็งๆนะครับน่าจะสุกแล้วแหละ
ปลาหางแข็ง อืมอันนี้น่าจะสุกแล้วนะคะสวยแบบ เนื้อน่าจะสวยนะพ่อเพราะมันดูพอดีมากเลยอ่ะมีคนแอบไปนอนในเต็นท์น่ะ
อ๋อใช่
ขัง แข็งพ่อกินไม่ได้หรอก สุกยังพ่อคิดว่า
สุกแล้วนี่คือเนื้อมันนะครับ หอม อืม ใช้ได้
เหนียวละวิ่งหนีแบบเหนียวละวิ่งหนีแบบ
ไปแล้วเหรอ โอเค ไม่เป็นไรไม่กินก็ไม่กินเดี๋ยวครั้งหน้าเราทำแคมปิ้งอะไรกันดี
อืม
เซอร์ไพรส์ไม่บอกแคมปิ้งเซอร์ไพรส์ เอาละแต่วันนี้ก็พอละแต่เรามีคลิปของเล่นแบบเมื่อกี้นะครับอยากรู้นะครับว่าตอนแกะออกมาเป็นยังไงนะครับไป
ดูที่ท้ายคลิปเนาะ
ดูที่ท้ายคลิป
โอเค
ของเยอรมัน
สวัสดี ค่ะวันนี้เราจะมารีวิวอะไรกันคะเนี่ยน้องเยมอนโอ้โหคือสัตว์แช่น้ำเหรอคะเนี่ยเป็นอะไรคะอ๋อปลาโลมา
เดี๋ยว
dolphin
โฟฟิน
อ่าอันนี้ปลากระเบนมันเขียนว่า grow up ค่ะคือมันสามารถโตได้นะคะก็คือ grow นะคะเขาบอกว่า grow up สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะอันนี้เป็นอะไรคะลูก
ผีออกมากัน ผี
อันนี้คือปลาหมึก
มา
เอาล่ะเดี๋ยวเราจะแช่น้ำก่อนแล้วเราจะไปเล่นซ่อนหาสัตว์ที่ทะเลกันนี่คือปลาดาวนะอันนี้เราแกะออกมาแล้วนะคะ
อาสัตว์
อะไรนะ
อาสัตว์
อันนี้อะไรคะ
นี่ แต่กิน
อ่านี่ปลาหมึกอันนี้ปลาอะไรลูก
ปลาหมึก
ปลากระเบน
เป็น
อ่าแล้วก็อันนี้อะไรคะ
อาปลาเป็น
ปลาโลปลาโลมา ปลาโลมา
เปิดมา
ปลาโลมา
นี่
ตกใจ อืม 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 อ่าแกะหรือยัง ตอนนี้ก็แกะครบหมดทุกตัวแล้วปลากระเบนปลาหมึก และปลาโลมาและปลาดาว เอาล่ะเราจะใส่ในอ่างแช่น้ำกันใส่อันอื่นด้วยใส่ปลาหมึกด้วยใส่เยอะๆๆเลยค่ะเยอะๆอุ้ยโอ้โห โอ้โห
ห้องก็มัน
เอ้ากล่องหมดให้มันโตสิมันโดนน้ำมันจะได้ตัวโต ใหญ่มาก
ป่า
ทำอะไรอ่ะ
ต้องปีปาก
แอบไว้แล้วเหรอ แอบทำไม ตอนนี้น้องเยมหม่อนก็ได้ใส่น้ำลงไปแล้วนะคะแถมทำน้ำหกด้วยนะคะเนี่ยมันต้องโดนตีหรือเปล่าเนี่ยฮะ ต้องโดนตีหรือเปล่าเนี่ย
นี่นะครับ มันก็จะพองใหญ่ประมาณนี้เลย นี่นี่ปลาหมึกนะฮะ ปลาดาว และข้างล่างก็จะเป็นปลากระเบนนะครับผม เหมือนที่เห็นในคลิปเลยนะครับผม
สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe นะคะถ้าไม่
กดไลค์กด subscribe ด้วยครับผมอย่าลืมกดติดตามช่องใยไหมชวนเล่นนะครับอยากให้ทำคลิปอะไรคอมเมนต์บอกได้ครับผม
ใช่ค่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปนะคะ
วันนี้
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย